อยากรับเงินล้านฟังไม่ผิดครับเงินล้านที่อยู่ที่บ้านคุณอาจจะแปรเปลี่ยนแบบง่ายๆนะหาก FC ท่านใดเห็นคลิปนี้แชร์ไปหน่อยนะครับเพราะว่าแบงค์เข็มเพชรรับซื้อแบงค์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชาพระเก่าพระใหม่พระกล่องพระเหรียญนะหากคุณมีของเหล่านี้อยู่ที่บ้านนะครับแล้วอยากขายคุณสามารถนำมาเช็คราคาฟรีแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณประเมินราคาฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวแม้แต่สลึงเดียวใครเก็บเงินคุณคือโจรใครเก็บเงินคุณคือมิจฉาชีพครับเชื่อผมเถอะหาก FC ท่านใดมีของแบบนี้อยู่ที่บ้านเอามาเปลี่ยนแปลเป็นเงินเถอะบางสิ่งบางอย่างสามารถแปรเปลี่ยนมากกว่าที่ทุกคนคิดคุณเชื่อผมไหมเหรียญห้าบาทอันละสองแสนเหรียญสิบบาทอันละหนึ่งล้านเหรียญบาทอันละห้าแสนหรือว่าเป็นพระเครื่ององค์หนึ่งห้าหมื่นบ้างเจ็ดหมื่นบ้างแปดหมื่นบ้างหนึ่งแสนบ้างแล้วแต่บ้านคุณจะมีของแบบไหนอยู่ที่บ้านหากท่านใดที่ดูอยู่นะครับแล้วคุณมีของแบบนี้นะครับคุณอย่าพลาดนะบอกเลยนะคุณอย่าพลาดเอาไปขายแบบถูกๆคุณอย่าพลาดเอาไปขายโดยที่คุณยังไม่รู้ราคานะครับมีบทเรียนมาแล้วเร็วๆนี้รายการโหนกระแสเห็นปะล่ะซื้อหนึ่งร้อยขายห้าล้านเห็นไหมฮะมันเป็นบทเรียนแจ้งเตือนให้กับพวกพี่ๆหรือว่าพวกเราอย่างดีว่าหากเรามีของแบบนี้แล้วเราอยากขายเราต้องเช็คราคาให้มันดีก่อนสวัสดีน้องธีรพลครับสวัสดีครับน้องธีรพลวงเลิศเอาใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยได้ไหมสวัสดีพี่ผู้หญิงหลั่นล้าครับ สวัสดีพี่คำพรครับสวัสดีพี่บุญสงครับสวัสดีพี่ไก่ครับสวัสดีครับอย่างที่มีเลยอ่ะใครที่ดูอยู่มีของเก่าอยากขายวันนี้ครับคุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้เลยนี่คุณมีพระเลี่ยมทองแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่พระกล่องคุณหยิบและคุณมาขายเราได้มารับเงินสดครับอ่ะใครมีคำถามถามได้เลยนะครับวันนี้นะฮะเปิดโอกาสให้ทุกท่านถามคำถามมาแต่ก่อนอื่นใครที่เป็น FC ผมและติดตามกันมาขอคนละหนึ่งแชร์ นะครับขอคนละหนึ่งแชร์แล้วกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยใครเป็น FC เพราะว่าแอดมินกำลังเก็บรายชื่อคนที่แชร์นะครับเอาไปสุ่มแจกเสื้อนะครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับอ่ะนี่พี่จ๋าวันนี้ครับแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณมีอะไรมาแนะนำเพื่อนๆบ้างนะครับผมอยากจะแนะนำว่าบางบ้านครับมีของเก่าอยู่ที่บ้านและช่วงนี้ ทองแพง ทองคำต้องบอกว่าแพงมากใครที่มีพวกพระเลี่ยมทองแบบนี้นะครับพี่นี่นะพี่จ๋าดูนะมีพวกพระเลี่ยมทองแบบนี้คุณหยิบมาเช็คที่เราได้คุณหยิบมาเช็คคุณหยิบมาประเมินราคาที่เราได้พระเลี่ยมทองพระทองคำเนี่ยพี่องค์เนี้ยเมื่อวานวันเดียวซื้อแสนกว่า องค์เนี้ยเมื่อวานวันเดียวซื้อแสนกว่านี่องค์นี้สององค์นี่เมื่อวานใครที่ดูไลฟ์คุณก็จะได้เห็นสององค์นี้เนี่ยอ่ะพี่ดูนะ แป๊บนึงนะครับ สององค์นี้สององค์นี้นี่มีราคานี่พี่ดูนะสององค์นี้แบงค์จ่ายไปแสนกว่าหากท่านใดที่ดูอยู่นะแล้วคุณมีของอยู่ที่บ้าน คุณอย่าพลาดคุณอย่าปล่อยผ่านเชื่อผม นะครับคุณอย่าพลาดคุณอย่าปล่อยผ่านเชื่อผมสวัสดีพี่ประเสริฐครับสวัสดีพี่ณัฐเดชครับสวัสดีพี่สมพงศ์ครับสวัสดีพี่สุรักษ์ครับอ่ะใครดูอยู่ขอไลค์รัวๆคนละสามที นะครับเดี๋ยวผมขอแชร์ก่อน นี่เพราะว่าพี่รู้ไหมเมื่อวานถาดนี้ถาดเดียวแบงค์เช่ามาเกือบสองล้านนะเดี๋ยวหยิบให้ดูแป๊บหนึ่งมีทั้งพระหลักหมื่นพระหลักแสนก็มีเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแชร์ก่อนใครเป็น เอฟ ซี ผมคนละหนึ่งแชร์แชร์ไปครับ แป๊บหนึ่งนะแป๊บนึงนะแชร์ไปก่อน ฟ้าปั๊บปั๊บใครแชร์แล้วบ้างเนี่ย รับเหรียญปีศูนย์ห้าไหมเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้าปีสองพันห้าร้อยห้ามีราคาต้องยอดเจดีตรงกับยอยักษ์ ยอดเจดีนะครับหรือตราพระมหาพิชัยมงกุฎชี้ไปที่ยอยักษ์นะแบบธรรมดายังไม่มีราคานะครับแบบธรรมดายังไม่มีราคานะครับแต่ถ้าเกิดท่านใดมีของแล้วมีข้อสงสัยเนี่ยเฮ้ยแบงค์ พี่สามารถส่งรูปมาถามแบงค์ได้ไหมผมบอกเลยนะหากคุณมีข้อสงสัยคุณส่งรูปมาถามผมได้ส่งไลน์มา S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม คุณจำคำผมแค่นั้นเองอย่าไปเสียเงินค่าประเมินราคาโดยเด็ดขาดอ่ะวันนี้ใครที่ดูอยู่ขอไลค์รัวๆคนละสามทีผมมีทีเด็ดมาให้ดูครับเมื่อวานเหรียญห้าสิบตังค์เนี่ยที่แลกทองมีใครได้ดูบ้าง โดนบ่นอีกแล้วเมื่อวาน ไปดูในคลิปดิโอ้ยซื้อไม่จริงหรอกฉันเอาเหรียญห้าสิบตังค์ไปมันยังไม่ซื้อเลยนี่แบบนี้สินี่คุณมีแบบนี้คุณเอามาขายผมเหรียญห้าสิบตังค์แลกทองคำแท้ เหรียญห้าสิบตังค์แลกทองคำแท้คือเหรียญนี้เลยนี่ เนี่ย ซื้อมาสองเหรียญสองหมื่นอ่ะ ซื้อมาสองเหรียญสองหมื่นบาทอ่ะคุณมีแบบนี้คุณติดต่อมาอ่ะเดี๋ยวผมหยิบอะไรให้ดู นี่ผมมีของแปลกมาให้ดูสบายสบายสวัสดีนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะ <coughs> นี่ แบงค์ร้อย ใบหนึ่งสองหมื่นหมื่นกว่าบาทคุณเห็นไหมนี่คือธนบัตรหนึ่งร้อยบาทรัชกาลที่เก้าธนบัตรที่มันมีราคามันจะต้องเป็นแบบนี้ที่มันผลิตผิดพลาดปั๊มเคลื่อนคุณเห็นไหมผลิตเคลื่อนแบบนี้หากคุณเจอคุณเอามาขายแต่ระมัดระวังนะครับสวัสดีเสียเก่งวีว่านะครับเห็นแวบๆนะครับสวัสดีพี่วัชรินทร์นะครับสวัสดีครับสวัสดี morning morning สวัสดีพี่สมเกียรติครับอ่ะเสียเวลาผมส่งพระหลักแสนไปสี่องค์บอกไม่รับอ่ะคุณอะไรนะคุณคมเพชรคุณฟังผมนะ คุณบอกว่าคุณเสียเวลาส่งพระหลักแสนมาประเมินราคามาสี่องค์แล้วไม่รับคุณฟังนะครับใครที่เล่นคุณส่งพระมาให้ผมเช็คหากผมไม่รับ คุณลองเอาพระคุณไปขายที่อื่นดู และคุณจะรู้ว่าพระของคุณมันขายได้จริงหรือเปล่า คุณอย่ามโนเองครับไม่ใช่ว่าคุณส่งพระหลักแสนมาพระของคุณมันอาจจะไม่มีราคาก็ได้แต่ อาจจะมีราคาก็ได้แต่ผมไม่ได้เล่นสายนี้ต้องบอกเลยพี่ของทุกอย่างบนโลกใบนี้ใครจะเอาเงินไปซื้อหวัดไหวผมพูดถูกไหม ใครจะเอาเงินไปซื้อหวัดไหวเนี่ยพระเนี่ยพี่คุณมีแบบเนี้ยคุณมาขายเนี่ยเมื่อวานเนี่ยผมซื้อเหรียญองค์พ่อจตุคามเนี่ยพระแบบเนี้ยคุณขนมาสิมาตรฐานมาตรฐานแบบเนี้ยเนี่ยองค์พ่อจตุคามเนี่ยหรือเหรียญหลวงปู่โต๊ะแบบเนี้ยอ่ะพี่ดูเนี่ย เนี่ยคู่นี้แสนกว่าไปไหนแล้วเนี่ย คู่นี้แสนกว่าเนี่ยคุณเอาแบบนี้มาสิ เนี่ยผมจ่ายเงินคุณแน่นอนร้านตั้งอยู่ตรงข้ามแบงก์กรุงไทยสาขาศรีย่านบางคนบอกว่าไอ้แบงค์ไอ้ที่ซื้อพระเองเนี่ยมโนผมถามหน่อยผมมโนแล้วผมได้อะไรปั่นกระแสกระแสไม่ต้องมีครับแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณกระแสแม่งแรงทุกวันเนี่ย พูดจริงสวัสดีพี่สุภกิจสวัสดีพี่ผู้หลังวังครับสวัสดีพี่อารยาแชร์แล้วขอบพระคุณครับพี่นฤทธิ์อยากขายพระมีหลากหลายคนอยากขายพระให้กับผมผมบอกเลยครับบางคนไม่รู้เรื่องราคาพระพี่บางคนไม่รู้เลยว่าพระที่อยู่ที่บ้านเนี่ยมันสามารถแปลเปลี่ยนเป็นเงินได้บางคนน่ะ หยิบขึ้นมาแล้วอ่ะไม่จำเป็นว่าจะต้องมีทองนะเปลี่ยนเงินได้แสนหนึ่งแสนสี่สองแสนเจ็ดหมื่นผมถามคุณหน่อย เงินเนี่ย จะพูดว่าไงอ่ะเงินแสนมันหายากนะ แต่หากคุณมีของอยู่ที่บ้านเหรียญไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องนะเหรียญก็เปลี่ยนได้คุณเชื่อผมไหมเหรียญก็เปลี่ยนได้เนี่ยอย่างเงี้ยคุณเจออย่างเงี้ยสิบอันเนี่ยคุณคิดว่าเป็นเงินเท่าไหร่สิบอันแสนนะครับ สิบอันอันละหมื่นสิบอันหนึ่งแสนนะครับ นะครับแต่คุณจำเป็นจะต้องดูตามแบบที่ผมบอกใครที่อ่ะและชี้แจงตรงนี้ไว้เลย เอฟ ซี ท่านใดที่กลัวเสียเวลา โอ้ยเสียเวลาเดินทางมาที่ร้านอย่างงู้นอย่างนี้พี่จ๋าก่อนคุณเดินทางคุณคิดก่อนถ้าคุณคิดว่าคุณจะเสียเวลาเวลาของคุณมีค่าคุณไม่ต้องมาครับ เวลาผมก็มีค่าเวลาโต๊ะข้างๆก็มีค่าเวลาของพวกพี่ๆ เอฟ ซี ที่มามีค่าทุกคนครับแต่ผมเนี่ยอยากจะ ผมถามผมเปิดร้านมีใครบ้างไม่อยากซื้อพี่กิตแชร์แล้วสวัสดีเสียกิตนะครับสวัสดีเสียกิตนะครับคุณตัวเล็กนะครับสวัสดีพี่นงนุชครับนะครับภูกระดึงเสียงชัดเจนมากสวัสดีครับพี่นงนุชแชร์แล้วขอบพระคุณครับผมเนี่ยพูดจริงและชี้แจงทุกวันบางคนบอกเฮ้ยแบงค์ <coughs> ส่งรูปมาแล้วต้องเสียค่าประเมินราคาไหมค่าบัตรรับรองค่าอะไรผมก็ชี้แจง เอาอย่างนี้ดีกว่าชี้แจงเป็นประจำอ่ะ บัตรรับรองบัตรรับประกันค่าจองคิวคุณไม่ต้องเสีย ใครเก็บเงินคือโจรครับสวัสดีพี่ศิริรัตน์นะครับสวัสดีครับรวยแล้วไม่โกหกหรอกแบงค์ของแท้ขอบพระคุณครับไม่รู้จะโกหกไปทำไมและผมยังไม่รวย นะครับยังไม่รวยก็พอมีพอกินนะครับก็คือ มีมากกว่าเดิมแค่นั้นเองมีพอซื้อของลูกค้าได้แบบ ลูกค้าขนมาสามล้านห้าล้านเนี่ยสามารถจ่ายด้วยเงินสดทันทีนะคุณไม่ต้องรอนะครับมีค่าแน่ในหน้าแนะนำไหมคุณลองดูครับลองส่งรูปมาประเมินราคากับผมก่อนในหน้า นะครับส่งรูปมาประเมินราคาก่อนบางอย่างเนี่ยค่าในหน้าเนี่ยผมจะบอกให้ ผมไม่อยากให้เอาเปรียบกันเยอะบางคนให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะมันเป็นการมันเป็นการเอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบเจ้าของ ผมบอกเลยนะบางทีเนี่ยเจ้าของอาจจะขายได้หนึ่งล้านแต่จะมาให้ผมจ่ายเจ้าของ เจ็ดแสน หกแสนเนี่ยผมว่ามันเอาเปรียบไปนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ คือราราคาที่แบบพอรับกันได้อะนะครับ รอรับกันได้นะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีพี่บุญร่วมนะครับแชร์แล้วขอบพระคุณครับอ่ะพี่วันนี้ฮะเหรียญจีนเมื่อวานผมซื้อเหรียญจีนมาเยอะเลยนะที่เป็นเหรียญเรือใบเนี่ยเนี่ยเหรียญจีนเหรียญเรือใบแบบเนี้ย บ้านใครนะครับที่มีเหรียญจีนบ้านใครที่มีเหรียญต่างประเทศนะครับคุณหยิบมาขายนะเมื่อวานวันเดียวซื้อเรือสองร้อยกว่าลำอ่ะ เมื่อวานวันเดียวนะซื้อเรือสองร้อยกว่าลำหรือสองร้อยกว่าเหรียญผมถามหน่อยเนี่ยแบบเนี้ยพี่มีเนี่ยรับเงินกลับบ้านสี่ห้าแสนเหรียญต่างประเทศแบงก์ต่างประเทศ นะครับคุณอย่าพลาดคุณอย่าปล่อยผ่านแบงก์บางใบใบละสองสามหมื่นนะแบงก์ต่างประเทศอะ ติดต่อแบงก์มาครับติดต่อแบงก์มาฮะใครที่ดูอยู่แล้วคุณมีแบบนี้เนี่ยพระเลี่ยมทองเหรียญเก่าแบงก์เก่าก็มีราคา นะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆผมมานั่งมโนเองอะทุกคนรู้ดีนะนะครับขอบพระคุณครับแล้วก็ วันนี้ครับ ใครที่อยากจะเจอผมที่ร้าน ไปเจอกับผมเลยเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะรีบเข้าร้านนะครับเดี๋ยววันนี้จะรีบเข้าร้าน อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่วิรัตครับ นะครับสวัสดีครับมาที่ร้านนั่งรถเมล์สายไหนพี่ต้องไปลงอนุสาวรีย์ครับแล้วเขาบอกสายสิบสี่มันยกเลิกแล้วอะผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยได้นั่งนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีพี่สมชินครับสวัสดีครับอยากมาที่ร้านมาได้เลยมีค่าใช้จ่ายไหมไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับนี่นี่พี่รักนะบอกว่าหนูโดนแล้วโอนเงินค่าทำบัตรก่อนใครเจอโจรชื่อแบงค์เข็มเพชรกดเลขหนึ่งให้ผมหน่อย ใครเจอโจรชื่อแบงค์เข็มเพชรเคยเจอนะกดหนึ่งให้ผมหน่อย พี่ลำไพบอกว่าไม่ใช่ว่าเสียเวลานะครับแบบที่พี่แบงค์ว่าคนจนไปแล้วกลัวขายไม่ได้ไม่มีเงินกลับจะอ่ะพี่จ๋าฟังนะผมก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรเลยที่พี่พวกพี่ๆเสียสละเดินทางมานะครับแต่หากพี่ๆกลัวจะเสียเวลาส่งรูปมาประเมินราคาก่อนเถอะนะครับไม่ใช่ว่าเอาความหวังของพวกพี่ๆมาทิ้งไว้กับผม นะครับบางทีพวกพี่ๆไม่ได้ศึกษาเพจจริงรู้จักแบงค์เข็มเพชรผ่านทางเพจโจรอ้าวใครเคยเจอโจรชื่อแบงค์เข็มเพชรกดเลขหนึ่งให้ผมหน่อยสวัสดีพี่เพชรสุดาครับ TikTok มีไหม TikTok มีไหมเจอโจรชื่อแบงค์เข็มเพชรกดหนึ่งมาหน่อย โคตรเยอะ โคตรเยอะ ผมบอกเลยตัวผมเองอะยังบอกเลยว่าโจรชื่อแบงค์เข็มเพชรอะมันเยอะมากแต่ คุณจำคำแบงค์ไว้อย่างเดียว ใครเก็บเงินคุณคือโจรไม่เฉพาะแบงค์เข็มเพชรเงินอยู่ในกระเป๋าเราคุณน่ะรักษามันไว้อย่าไปโอนแบบง่ายๆมิจฉาชีพหรือว่าสแกมเมอร์ตอนเนี้ยพี่ลองดูดิมันเยอะหรือเปล่าล่ะแล้วก็มีหลายคนมาบ่นที่ร้านโอ้ยฉันโอนไปแล้วพี่ผมเคยเจอคนโอนเป็นแสนด้วยนะ จริงเคยเจอคนโอนเป็นแสนเนี่ยพี่ส่งรูปไปปุ๊บแม่งประเมินเจ็ดแสนสวัสดีพี่โอติปากใต้เมืองคอนครับส่งรูปไปแม่งประเมินล้านหนึ่ง นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ สวัสดีครับสวัสดีครับเอาเป็นว่า เอฟ ซี จ๋า เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ที่อยากเจอผมมาพบเจอผมได้ที่ร้านร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามแบงก์กรุงไทยสาขาที่ญาติแป๊บนะเปิด นะครับตั้งอยู่ตรงข้ามแบงก์กรุงไทยสาขาที่ญาติร้านเปิดทุกวันเนี่ยเมื่อวานให้ออกไปรับรองก่อน นะครับเมื่อวานให้ออกไปรับรองก่อนอย่าไปออกไปรับรองโดยเด็ดขาดนะครับอย่าไปทำค้าขายกับแบงก์เข็มเพชรนะครับชี้แจงตรงนี้นะบัตรรับรองบัตรรับประกันค่าจองคิวคุณไม่ต้องทำนะครับ นะครับคุณไม่ต้องทำนะครับใครที่ดูอยู่นะและอยากเจอผมที่ร้านมาเจอผมเลยแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามแบงก์กรุงไทยสาขาญาติแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคราม ของเก่าของมีค่าทุกชนิดมีปุ๊บอยากขายติดต่อมาวันนี้แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณขอลาไปเร็วหน่อยเดี๋ยวจะรีบเข้าร้านนะครับใครมีของเก่าอยากขายเดินทางมาหาแบงค์ครับเดี๋ยวเจอนะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ